สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยนะครับโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องราวมากมายหลายต่อหลายเรื่องไม่รู้ว่าจะบรรยายหมดภายในสิบเจ็ดนาทีกว่าหรือไม่ไม่แน่ใจโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางสังขยาโดยตอนนี้พลเอกประวิตรครับท่านหรือว่าบางคนนั้นก็เรียกนายกป้อมนะเนี่ยบ้างก็บอกว่านายกป้อมยิ้มแฉ่งเข้าทำเนียบส่วนประยุทธ์ย่องเงียบเข้าที่กะลาถามกะลาไหนจ้ากะลาโหมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้งดจ้อสื่อครับท่านแล้วก็จะก้มหน้าเดินไปหรือว่าจะถอยหลังนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้บ้านพักของประยุทธ์เอ้ยประวิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเนี่ยที่ป่าลอยต่อก็รู้สึกว่าจะคึกคักอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมด้านไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนนั้นก็แจกหนังสือถามเป็นหนังสืองานในนั้นหรือเปล่าที่เอปรินาชอบไปบอกไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าใกล้แล้วใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่แต่ว่ายังไม่น่าจะใกล้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าพี่ป้อมพี่ชายที่แสนดีอะไรประมาณนี้ก็ได้บรรยายสรรพคุณต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ปรากฏว่ามีการรายงานเรื่องการชื่นชอบนาฬิกาการยืมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากพลเอกประวิตรนั้นขึ้นมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นภาษาทางกฎหมายนั้นก็คือว่าปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะก็สรุปคือตอนนี้ top form ไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านโดยได้ทำการต่อสายถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมโดยต่อเองแล้วก็ได้เบอร์เอ้ยได้ให้เบอร์การติดต่อส่วนตัวไว้ด้วยนั้นในปมที่จะส่งทหารให้ไปช่วยในการสร้างกระสอบทรายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาไปอุดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนี้สัญญาณน้ำเริ่มจะมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะกลางวันหยุดนั้นถ้าเป็นประยุทธ์คงจะหยุดครับแต่ประวิตรนั้นไม่ได้หยุดนะครับท่านผู้ชมเพราะวันนี้ยังคงออกมา top form ครับท่านโดย top form เรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่สั่งให้ผู้ว่าอีกแล้วแต่ว่าอันนี้จากผู้ว่าชัชชาตินั้นไปถึงผู้ว่าอยุธยานะครับท่านผู้ชมปมปัญหาน้ำท่วมนั้นก็สรุปให้บรรดาสลิ่มลอดช่องสายประยุทธ์นั้นอาจจะคารากันซังอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหายจ้อยกันไปหมดเลยมีโผล่หัวกระบาลอยู่ไม่กี่คนนางที่พานันที่เป็นลำโพงสับประโคงคนใหม่ให้กับประยุทธ์อะไรทำนองนี้ด้านธนกรก็นึกในใจเว้ยกูโล่งแล้วไม่ต้องมาเที่ยวนั่งอวยเลยแล้วหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมธนกรยังดีใจไม่หยุดยั้งเอ้ยไม่ใช่ยังคงเคว้งคว้างไม่หยุดยั้งบอกว่าไม่เจอประยุทธ์มา สามสี่ วันที่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเออก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าอาจจะได้ไปอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยหรือไม่นั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับเอาสถานการณ์เร่งด่วนก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรโชว์เหนือเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ทำได้แบบนี้หรือไม่ยังไม่เคยประสบพบเจอนะครับต่อสายตรงถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกทมก็บอกว่ายินดีช่วยเหลือการป้องกันน้ำท่วมครับท่านโดยชัชชาติสะดุ้งนะครับท่านผู้ชมสะดุ้งเรื่องอะไรจ้าโดยตอนแรกนั้นพลเอกประวิตรโทรมานะเนี่ยแล้วคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ไม่ได้รับสาเหตุทำไมอ่ะก็เพราะว่าจะไม่รับเบอร์แปลกนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไหนได้สรุปว่ามีคนมาสะกิดบอกให้รับสายหน่อยก็เป็นพลเอกประวิตรนะครับท่านผู้ชม ได้โทรมากำชับอะไรประมาณนี้โดยบิ๊กป้อมฮอตครับท่านฮอตไลน์ชัชชาติส่งทหารช่วยบรรจุกระสอบทรายรับมือน้ำท่วมกรุงเทพเริ่มต้นวันจันทร์นี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวสังคมไทยนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เหมือนกับจะไม่มีประยุทธ์ในสมการของนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะเนี่ยบรรดาประชาชนทั้งหลายก็แห่คืนเคงกันไม่หยุดหย่อนเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นนายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์หรือว่าต่างๆนานานั้นที่อยู่สายประยุทธ์นั้นแลมโบ้เสกสกลเมื่อวานนี้ประยุทธ์เออเออใช่เออใช่ลืมไปเลยเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ระวังตัวไว้ให้อย่างดิบดีนะเนี่ยผมเป็นห่วงถามเป็นห่วงเรื่องอะไรท่านรู้ไหมตอนนี้หลังจากที่โบ้เสกสกลนั้นเคยแต่งเพลงแลมโบ้กตัญญูทักษิณ อะไรประมาณนี้แล้วมันยังไงตอนนี้ประยุทธ์มีซิงเกิลแล้วนะเว้ยเฮ้ยถามมาจากไหนอีกแล้วแต่งเองใช่ไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยรอบนี้ไอ้โบ้เสกสกลแต่งให้นะเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มความเรือหายจะมาถึงแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจถามเพราะอะไรเพราะรอบก่อนแต่งเพลงให้กับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมสรุปสุดท้ายคือลงเอยไม่ค่อยสวยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆหลังประวิตรโทรหาชัชชาติสายตรงนะครับท่านผู้ชมขอส่งทหารช่วยบรรจุกระสอบทรายรับมือน้ำท่วมกทม ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ฝั่งธนต่างๆนานาในขณะที่ตอนนี้ครับท่านได้มีการเปรียบเทียบไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมระหว่างประวิตรกับประยุทธ์นั้นโดยฝ่ายของพลเอกประวิตรท่านก็บอกว่าเนี่ยบิ๊กป้อมเหมาะสมมากเลยที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่เป็นพี่ชายของแสนดีซึ่งเป็นลูกชัชชาติแต่อย่างใดก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้มาที่ชัชชาติสิทธิพันธ์แป๊บหนึ่งครับท่านหลังจากที่ประวิตรโทรหานั้นโดยต้องเรียกนายกป้อมหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเพราะนางที่พานันเออซึ่งธนกรคายตะขาบให้แล้วหรือยังนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเรียกไม่ได้นายกป้อมนะห้ามเรียกแบบนั้นแล้วมึงจะให้เรียกอะไรโดยบอกว่าให้เรียกว่านะรองนายกรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแต่เราลำบากเรียกนายกป้อมไปเลยตอนนี้เออเวลานาทีทองมาถึงแล้วอันนี้โดยชัชชาติสิทธิพันธ์ไม่รับเบอร์แปลกโดยที่แท้เป็นประวิตรโทรหาอ่าแล้วก็รีบโทรกลับทันทีครับท่านหลังจากมีคนมาสะกิดโทรคุยแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ถกเรื่องจะเพิ่มลอกคลองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวในขณะที่วันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นได้มาเยี่ยมเยือนเขตทุ่งคุนะครับท่านผู้ชมได้ไปที่สวนธนบุรีลมแล้วก็ได้ไปตัดผมไม่ทราบว่าเป็นที่สารพัดช่างเอ่ออะไรสักอย่างข้างๆหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยรัศมีอยู่แถวไหนจ้าตรงนั้นอยู่หลังจากมอ ลืมพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยบางส่วนก็มองว่าถ้าเกิดเป็นประยุทธ์นั้นอาจจะตั้งคณะกรรมการหรืออะไรกรรมการอีกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แต่พลเอกประวิตรนั้นโทรหาสายตรงนะครับท่านผู้ชมสลิ่มบางคนก็ดิ้นเลยบอกว่าเห็นไหมเขาเข้ากันได้แล้วอะไรประมาณนี้ไอเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องทำงานมันก็จับมาโยงกันได้นี่กูก็งงอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวส่วนวันนี้วันหยุดแล้วมันยังไง วันหยุดที่ยี่สิบแปดเหรอเออหรือว่ายี่สิบเก้าไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้เว้ยเฮ้ยประวิตรฟิตวันหยุดครับท่านยกหูกำชับผู้ว่าอีกแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ผู้ว่าชัชชาติของกทมแต่เป็นผู้ว่าอยุธยาเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมระดมหน่วยงานช่วยชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็พังงาดครับท่านราศีมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นหายหัวนะครับท่านผู้ชมย่องเงียบเข้ากะลาที่ไหนได้ก็คือกะลาโหมครับท่านก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้หากใครกำลังคิดถึงหมอวรงค์นั้นท่านไม่ต้องคิดถึงแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้หมอวรงค์เล็งฟ้องเกณฑ์คีย์บอร์ดต่างๆนานาแล้วนะเนี่ยปมที่ไปด้อยค่าการปลูกหญ้าของหมอวรงค์แล้วถามหมอวรงค์ปลูกหญ้าอะไรวะหญ้าเนเปียนะครับท่านถามเอามาทำอะไรจ๊ะอ่าอาจจะเอามาปฏิวัติพลังงานนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ไทยภักดีเอาจริงครับท่านส่งทีมกฎหมายจัดหนักเกรียนคีย์บอร์ดด้อยค่าแนวคิดการปลูกหญ้าอะไรของหมอวรงค์สักอย่างนะเนี่ยอ่าที่จะชูการปฏิวัติพลังงานครับท่านโดยทัวร์ลงไปถึงเพจนะครับท่านผู้ชมโดยตั้งแต่หมอวรงค์เสนอเรื่องการปฏิวัติพลังงานด้วยการผลักดันให้มีการผลิตไฟฟ้าก๊าซหุงต้มปุ๋ยยูเรียจากการปลูกหญ้าเนเปียอะไรสักอย่างหนึ่งนี้หญ้าเนเปียนี่ไม่รู้ว่าวัวกินได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมจะเดินไปถามวัวนั้นก็ไม่ได้อีกถามทำไมเฮ้ยเราคุยกับวัวไม่รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องส่งใครคนหนึ่งซึ่งโดนพักงานตอนนี้ไปคุยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเออไอเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันกินได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสำหรับวัวนี้แต่ที่แน่ๆตั้งแต่นายวรงค์นำเสนอเรื่องการปฏิวัติพลังงานอะไรทำนองนี้จากการปลูกหญ้าให้ได้พลังงานราคาถูกกับมีกลุ่มคนกลุ่มต่างๆทางการเมืองต่อวรงค์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจนายวรงค์และในเพจไทยภักดีในเชิงดูอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมเสียหายอย่างไร้เหตุผลด้อยค่าการปลูกหญ้าการปฏิวัติพลังงานอะไรทำนองนี้โดยประกาศไว้ตรงนี้ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายไทยภักดีเตรียมการพร้อมไปแล้วนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมาจากผลจากจากคดีนั้นก็จะนำไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าอะไรต่างๆนานาแล้วก็โรงเรียนธุรกันดารภายใต้ระบอบประชาธิปไตยการเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาแต่ต้องชนะด้วยนะเข้าให้ได้ยังยังโอ้ยโอ้ยขออภัยไว้ด้วยว่าลงอย่ายิ้มโทษทีเมื่อกี้ตามไม่ฝาดพูดผิดโดยเป็นเรื่องธรรมดาตามระบอบประชาธิปไตยแต่ต้องคิดต่างด้วยเหตุด้วยผลนะครับอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าการปลูกหญ้าของหมอวรงค์นั้นจะไปถึงไหนเพื่อจะเอามาปฏิวัติพลังงานนั้นก็ let it be ข้ามไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้แถลงเรียนไขก่อนเลยเว้ยเฮ้ยมีมาสาม inbox แล้วนะครับถามหนูรวยแล้วใช่ไหมทำไมต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวสังคมไทยหนาหูอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่ามียูทูบเบอร์ชื่อนัทนะครับอืมแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการอะไรวะเนี่ยชวดเงินเชิดเงินอะไรไปหลายพันล้านอะไรทำนองนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจอ่า inbox ก็มาทันควันเลยนะครับท่านผู้ชมถามใช่น้องหนูใช่ไหม ถามนึกถึงผมได้ยังไงก็เขาบอกว่ามีคนติดตามประมาณหลักแสนนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกตรงนี้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไอ้ผมนั้นแทบจะแทะฝาบ้านกินแล้วครับท่านตอนนี้ถ้ามีเป็นพันล้านนี้คงจะไม่ต้องมาเสนอหน้าในการออกรายการทุกวันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ตามหานัตตี้ไดอารี่ครับท่านโดยไม่ใช่ Nut View นะเว้ยเฮ้ยนัตตี้ไดอารี่เนี่ยคนติดตามหลักแสนเหมือนกันแต่เรานั้น สองแสนเจ็ดหมื่น ครับท่านส่วนอันนี้นั้นแปดแสนกว่าช่างมันไปก่อนตั้งค่าหัวล้านนัตตี้ไดอารี่โกงเงิน สองพัน ล้านด้านเซียนหุ้นชี้มีโอกาสได้เงินคืนไหมนะครับท่านผู้ชมเอานี่มันเป็นประโยคคำถามหรือว่าจะประโยคคำตอบวะเนี่ยก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยหากใครพบเบาะแสรับไปเลยหนึ่งล้านบาทโอ้โหจัดหนักจริงๆพบชีวิตพลิกไปพลิกมาจากยูทูบเบอร์สู่คนเทรดหุ้นอะไรประมาณนี้ก็สรุปว่าตอนนี้ข่าวแพมๆพำเข้ามานั้นรู้สึกว่าจะหายหัวกระบาลไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะหาตัวเจอหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านไม่ที่น่าติดตามหรือจะไม่น่าติดตามนั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมนายเสรีจอมสงสัยมาอีกแล้วไม่ทราบว่ามันจะเป็นนักสงสัยมืออาชีพหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกกองอวยชัชชาติอย่างงู้นกองอวยคนนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้แม้จะไม่มีการเอ่ยอ้างชื่อนั้นใครๆก็น่าจะนึกออกนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เริ่มนึกไม่ออกแล้วว่าหมายถึงประยุทธ์หรือว่าชัชชาตินะครับท่านผู้ชมสำหรับนายเสรีนี้โดยเสรีเว้ยเฮ้ยอ้าปากไม่หยุดยั้งสงสัยตลอดเวลาเเราต้องได้เห็นการอวยที่ไม่มีความจริงเชิงประจักษ์ไปอีกนานไหมไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยการอวยที่มีความจริงเชิงประจักษ์นี้หมายถึงประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกบอกมาว่าโอ้เป็นนักวิชาการสี่สิบกว่าปีอะไรนี่โอ้โหมันหลุดจากสงครามเย็นมาเปล่าวะโดยพูดไปก็หาว่าแซะแล้วมันก็แซะจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโดยหาว่าไปหาเรื่องเขางั้นงี้งั้นก็ขอถามก็แล้วกันว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆทั้งในสื่อเออออฟไลน์ทางทีวีหนังสือพิมพ์กับสื่อออนไลน์ Facebook และ Twitter อะไรคืองานที่เขาทำคะเฮ้ยเสรีแนะนำให้ไปเปิดดูไลฟ์สดหรือว่าอะไรทำนองนี้จะดีกว่าหรือไม่หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้หมายถึงชัชชาตินี่หมายถึงประยุทธ์หรือเปล่าวะเนี่ยให้ไปเปิดทีวีดูอะไรทำนองนี้ออฟไลน์ออนไลน์เออฝากเสรีตรงนี้หน่อยโดยดรเสรีถามมีอะไรไม้พายยังอยู่ที่นี่เห็นวันก่อนประสบปัญหาน้ำท่วมนั้นนี่ออกจากบ้านไม่ได้เราก็แน่ใช้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหล็กตันนะครับเอามาประกอบทำแพนึกไปนึกมาไม่น่าจะรอดว่ะน่าจะจมนะครับท่านผู้ชมเลยแนะให้ดรเสรีเอายางรถสิบล้อนะยางในแล้วมาสูบลมให้เต็มแล้วก็นั่งบนนั้นแล้วก็เอาไอ้นี้พายเรือถ้าเกิดน้ำท่วมออกบ้านไม่ได้นั้นแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่สบายใจกับคนที่มองความถี่ของการได้เห็นเขาในข่าวน่าจะหมายถึงชัชชาติหรือเปล่าไม่มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นความสามารถในการทำ พี อาร์ สร้างภาพโดยไม่สนใจว่าภาพที่เห็นในแต่ละครั้งมันจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ตอนนี้เริ่มมีคนทวงสัญญาตามที่หาเสียงไว้โดยเฉพาะประเด็นที่เขากำหนดเวลาตัวเลขไว้ด้วย เพราะเลยเวลากำหนดแล้วแต่เขาทำไม่ได้หรือรู้แล้วว่าทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เราต้องได้เห็นการอวยแบบที่ไม่มีความจริงเชิงประจักษ์สนับสนุนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะไรประมาณนี้ก็ไอ้ที่สัญญากันไว้นี่ไม่รู้ว่าสัญญาแบบว่าขอเวลาอีกไม่นานหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้มีการเอ่อเอ่ยอ้างมาถึงตรงนี้ครับท่านก็เป็นการอ้าปากอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนับวันเอ่ออันนี้ก็นับวันรอแล้วนะเนี่ยบอกว่าชาวสลิ่มเราต้องอดทนนะถามอดทนทำไมวะเนี่ยอย่าไปด้อยค่าศาลอะไรนะถ้าเกิดศาลตัดสินให้ประยุทธ์นั้นพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่แต่ถ้าเกิดสมมติไม่พ้นนั้นอ่าพวกเราก็สนับสนุนต่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นายจตุพรพงษ์พันธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้แทบจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเราก็งงโดยจตุพรครับท่านช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่อาจแน่ใจนี่มันแปลกแปลกประหลาดนะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุจจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์หรือไม่นั้นไม่แน่ใจโดยได้เสนอเออดึงสติเพื่อไทยอันนี้ไม่รู้เรียกว่าเสนอหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรครับท่านปูเหมือนกันดึงสติเพื่อไทยปมสูตรหารร้อยถามว่าง่ายไปไหมอยู่ดีๆออกกติกาที่ถนัดให้โดยมันไม่ได้ถนัด แล้วก็ไม่ได้เปรียบเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะเว้ยให้จตุพรรู้อะไรบ้างวะเนี่ยน่าจะรู้มากกว่านี้นะเนี่ยปล่อยให้เด็กอายุยังไม่ถึงสามสิบออกมาฉาปะดะแบบนี้เอ้ไม่ใช่เออปะฉาดะหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเมื่อวานนี้ก็โดนแขกกรรมการซัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกเอ๊ะจตุพรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าถึงจะชนะหรือแพ้หรือจะยังไงนั้นโดยจตุพรมันบอกว่าถ้าเกิดเพื่อไทยชนะก็ไม่ได้มีวันได้ฟอร์มรัฐบาลหรอกอะไรประมาณนี้แต่ว่าหน้าที่ของเรานั้นคือการหยิบปากกานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปขีดฆ่าเผด็จการครับท่านในคูหาเลือกตั้งก็ไม่รู้ว่าไอ้จตุพรนี่มันต้องการอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยดึงสติหารร้อยอะไรนี้โดยถามง่ายไปไหมอยู่ดีๆออกกติกาที่เป็นจุดแข็งให้โดยจุดแข็งไม่ใช่มีเฉพาะพรรคเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยจตุพรมึงฟังทางนี้หรือจะไม่ฟังนั้นก็ช่างมันนะครับท่านผู้ชมโดยนี้พลังประชารัฐก็อาจจะมีอะไรว่าส่วนได้เปรียบด้วยนะเนี่ยอ่าแล้วถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยจะแลนสไลด์หรือว่าจะแลนสลบอะไรนั้นไม่ทราบว่าหนักหัวกระบาลอะไรตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันก็ยังกล่าวว่าเนี่ยภารกิจคณะหลอมรวมประชาชนยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่เสร็จสิ้นนี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามีกลุ่มแดงบางกลุ่มแล้วก็กลุ่มคณะราษฎรนั้นรู้สึกว่าจะไม่เข้าร่วมกับไอ้ม็อบกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังบอกว่าสามปอยังอยู่เพียงแค่สลับมือหนีอำนาจไม่พ้นสามปออะไรประมาณนี้โอ้ยก็อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมดูละครและย้อนดูตัวดูหน้าฉากแล้วก็ดูหลังฉากของตัวเองบ้างก็จะดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะครับกระแสข่าวที่จะขึ้นค่าแรงหลังจากพลังประชารัฐนั้นก่อนเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนั้นมันได้ชูสโลแกนนะครับท่านผู้ชมโดยจากจะขึ้นค่าแรงจากสมัยยิ่งลักษณ์นะครับที่ขึ้นเป็นสามร้อยบาทรุด มหกแล้วก็ปริญญาตรี หมื่นห้าพัน หรืออะไรเท่าไหร่ประมาณนี้ไอ้พรรคนี้ก็ออกมาหาเสียงตอนนั้นจะขึ้นเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเว้ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ขึ้นที่ละอะไรว่าสามบาทสี่บาทเองนะครับท่านผู้ชมบรรดาพวกที่อยู่ปัตตานีนราธิวาสยะลาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้น้อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทวันนี้ก็ส่งนางทิพานันมาอีกแล้วสับประคงคนใหม่มาจากนายธนกรนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ใครตะขาบมาให้กันหรือเปล่าทำไมมันคล้ายๆกันก็ไม่รู้นะเนี่ยโดยทิพานันด้วยเฮ้ยแจงขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพผู้ใช้แรงงานโดยปรับไม่ถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเพราะผลกระทบจากสถานการณ์โควิดอย่างหนักโดยไอ้ก่อนโควิดนี่มันก็ไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ยอยู่มาประมาณปีกว่าๆแล้วหรือว่าเกือบปีแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยโควิดก็เพิ่งจะมานะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็ได้ข้ออ้างอย่างทันทีทันควันกันเลยทีเดียวโดยบอกว่าขึ้นเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทตามหาเสียงไว้นั้นไม่มีนะเพราะว่ามันลบไปแล้วโดยปรับไม่ถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเพราะผลกระทบจากโควิดอย่างหนักแล้วก็ชี้ที่ผ่านมาอัตราการช่วยเหลือทั้งนายจ้างและลูกจ้างอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องแบบนี้ควรจะให้รัฐมนตรีหรือว่าอะไรสักอย่างนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกจะมาเอ้ยออกมาพูดมาน่าจะดีกว่าที่ให้นางคนนี้ออกมาพูดนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าเออก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านอ้าปากทุกทีนี่รู้สึกว่าจะทำให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นดูดีนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ดูจะดีกว่าเว้ยเฮ้ยแล้วก็ได้มีการต่างๆนานานั้นเนี่ยบอกว่าห้ามเรียกพลเอกประวิตรว่านายกป้อมนะแล้วให้เรียกว่าอะไรให้เรียกว่ารักษาการนายกอะไรทำนองนี้เราก็งงไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรครับท่านโดยถ้าเกิดประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อนี้นี่ก็คงจะอ่วมมรไทยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าศาลสั่งให้ประยุทธ์นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่นี้อ่าประวิตรก็จะต้องกลับไปเป็นรองนายกเหมือนเดิมหรือเปล่านี่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์นั้นก็จะต้องกลับมาเป็นนายกรักษาการไปพลางก่อนระหว่างที่รอการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจอ่าอะไรวะเนี่ยโดยสวนัดสามสิบสิงหาคมนี้พิจารณาร่างพรบงบแล้วก็ภาพรวมพบขาดประสิทธิภาพก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมทำไมกูต้องมาเรื่องสวด้วยเนี่ยโอ้ยส่วนตอนนี้เอาภาพมาให้ท่านดูเลยดีกว่าหลังจากเสาร์อาทิตย์นั้นประยุทธ์จะชอบหยุดนะครับท่านผู้ชมส่วนพลเอกประวิตรนั้นฟิตวันหยุดยกหูกำชับผู้ว่าอยุธยาเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมระดมหน่วยงานช่วยเหลือชาวบ้านครับท่านก็ปรากฏภาพนะครับท่านผู้ชมพลเอกประวิตรนี่ไปอยู่บนเรือเรือแป๊หรือเปล่าหรือว่าเรืออะไรบอกไม่รู้เหมือนกันครับท่านแล้วไม่รู้ว่าเป็นภาพเก่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆฟิตวันหยุดครับท่านหลังจากที่ได้เป็นรักษาการนายกนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่เปรียบเทียบไว้ให้ถ้าเกิดเป็นประยุทธ์นี่มันคงจะตั้งคณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้ไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมแต่งเพลงใหม่แล้วพลเอกประยุทธ์นั้นอาจที่จะเจ็บปวดหรือคาราคาซังเล็กน้อยถึงขนาดหนักหรือไม่ไม่แน่ใจอาจจะดำดิ่งตามรอยทักษิณหลังจากโดนแต่งเพลงหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมเอามาแถลงเบื้องต้นโดยวันนี้หัดพูดช้าลงเล็กน้อยถึงปานกลางหวังว่าท่านทั้งหลายนั้นคงจะเข้าใจจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม